I used to think I had plenty of dreams and light in my life. Still my glass was half empty, but you came along and showed me how.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยคงสบายดีกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะจ๋าก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเหมือนเดิมนะคะ คือแบบยุ่งกับลูกนี่ค่ะทุกคน คือเด็กๆก็เริ่มโตขึ้นนะคะ แล้วก็อะไรต่างๆ การเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็แบบเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็แบบยากขึ้นตามลำดับเนาะ ยิ่งลูกสามคนก็ยุ่งคูณสามนะทุกคนค่ะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่จะเก็บของตกแต่งบ้านคริสต์มาสนะคะจะเอาคลิปมาฝากทุกคนกันนะคะ จริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยจ๋าถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนต้นเดือนแล้วนะคะ เพิ่งมีเวลามาตัดต่อค่ะทุกคน แล้วก็เอาคลิปมาฝากทุกคนกันนะคะ ก็เก็บของตกแต่งบ้านห้องที่เหลือค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ของแต่งบ้านเยอะมาก จ๋าเริ่มเอาของตกแต่งบ้านนะคะ ไปเก็บที่ห้องใต้หลังคาแล้วนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยห้องใต้หลังคานะคะ จะมีแค่ต้นคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบของตกแต่งบ้านเพียบเลยค่ะทุกคนค่ะ คือซื้อมาทุกช่วงเทศกาลนะคะ มันอดใจไม่ได้จริงๆนะคะ ยิ่งของตกแต่งบ้านอันไหนนะคะ ที่เป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้นะคะจ๋าก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะหยิบสอยมานะคะ ให้ทันยุคทันสมัยค่ะทุกคนค่ะ คือของสวยๆงามๆเราดูแล้วเราก็สบายตาสบายใจนะคะ แถมจ๋ายังได้เอาคลิปมาฝากทุกคนมาแชร์ให้ทุกคนด้วยนะ คนที่เข้ามาชมนะคะ ก็ดูแล้วมีความสุขสบายตาสบายใจไปด้วย แถมเป็นไอเดียนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบแบบตกแต่งบ้านเหมือนจ๋าด้วยนะคะ
To love without limits, to have a good time. My glass was always half empty, but now you're in my life. We're far away from the city lights, so small under the night sky. It's just us two.
ก็สองวันต่อมา <laughs> ทุกคนค่ะ คือหนึ่งวันก่อนหน้านี้นะคะจ๋ามีนัดตัดผมแล้วก็ทำสีผมนะคะ ก็เลยแบบมาถ่ายคลิปอีกวันหนึ่งนะคะ ก็วันที่สองก็จะโฟกัสนะคะทำความสะอาดบริเวณในครัวนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ดูดฝุ่นถูพื้นนะคะ แล้วก็ซักผ้าปูที่นอนนะคะ แล้วก็เรามี plan ที่จะกลับเมืองไทยกันปีนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เย้ ในที่สุดนะคะ คือแบบจ๋าไม่ได้กลับไทยมานานมากค่ะทุกคนค่ะจ๋ากลับไทยล่าสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตอนสมัยไหนอะตอนที่แบบทีมหมูป่าที่ติดถ้ำหลวงอะทุกคนตอนตอนช่วงนั้นเลยนะคะ แล้วก็คือไม่ได้กลับไทยที่แรกว่าจะกลับนะคะ แล้วก็มาแบบติดช่วงระหว่างแบบโควิดระบาดนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบยืดเวลาออกไปอีกนะคะจ๋าก็ไม่อยากจะเดินทางนะคะ ทุกคนช่วงนั้นนะคะ ก็ปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ plan จะกลับไทยกันนะคะ ช่วงเด็กๆปิดเทอมหน้าร้อนนะคะ ก็ที่เท็กซัสเนี่ยเด็กๆจะ ปิดเทอมช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ เรา plan ที่จะ กลับไทยช่วงประมาณต้นเดือน มิถุนายนนะคะ ก็ประมาณแค่สามอาทิตย์นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ดูตั๋วเครื่องบินอยู่นะคะ คือจ๋าคิดถึงเมืองไทยมาก คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงพี่ คิดถึงญาติ คิดถึงครอบครัว คิดถึงเพื่อน คิดถึงทุกๆคนค่ะ ทุกคนค่ะ คิดถึงอาหารไทยด้วยนะคะ ก็จ๋ากลับไทยไปครั้งล่าสุดนะคะ ก็คือแบบโคตรเหนื่อยเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเรามีลูกเล็กนะคะ ตอนนั้นเนี่ยน้องฟินประมาณขวบหนึ่งนะคะ แจสมินกับฟีบี้เนี่ยน้องเขาโตมาหน่อยนึงแล้วนะคะน้องฟินเนี่ยนั่งนั่งบนตักจ๋านะคะทุกคนค่ะ คือจ๋าเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลยนะคะ เพราะว่าแบบจ๋ากลัวว่าแบบน้องฟินจะร้องไห้หรือว่ารบกวนผู้โดยสารคนอื่นๆนะคะ คือแบบเออคิดระวังตลอดนะคะ ใต้ตานี่แบบดำมากโคตรดำเหมือนหมีแพนด้าเลย คือจ๋าไม่ได้นอนค่ะทุกคนค่ะ นั่นเลยค่ะทุกคนค่ะจ๋าก็ตื่นเต้นกับ ทริปกลับไทยปีนี้มากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจอจ๋านะคะ ก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะจ๋าก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ เข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ
But I don't mind. You could never wear me out. Even after all of these years, you still look at me with the same love. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out. You could never wear me out. We have come all this way, love, so I don't see us stopping now. My life's an adventure, 'cause you came along and showed me how to love without limits, to have a good time. Now my life's an adventure, and you're the reason why. We're far away from the city lights, so small under the night sky. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out, even after all of these years. You still look at me with the same love. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out. You could never wear me out.
Far away from the city lights. We're far away from the city lights, so small under the night sky. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out, even after all of these years.
งานบ้านเสร็จนะคะทุกคนค่ะก็เตรียมมื้อกลางวันค่ะ วันนี้จ๋าอยู่บ้านคนเดียวนะคะพ่อไม้ไปทำงานออฟฟิศนะคะ เด็กๆก็ไปโรงเรียนค่ะ บ้านก็เงียบค่ะทุกคนค่ะ ก็เมนูกลางวันวันนี้นะคะจ๋าทำเป็นแกงพริกกระดูกหมูนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะแล้วก็จ๋ากินกับไข่เจียวนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลานั่งกินมื้อกลางวันชิลๆที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะห่ออาหารนะคะ ไปกินในรถนะคะ ช่วงที่รอเด็กๆเลิกเรียนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปวันนี้นะคะ ที่จ๋าเอามาฝากกันนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Night sky. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out, even after all of these years. You still look at me with the same love. It's just us two, but I don't mind. You could never wear me out.